ก็สวัสดีแฟนการ์ตูนเทวดาหน้าโฉดกันทุกๆคนนะคะ สวัสดีแฟนตัวยงทุกๆคนเลยค่ะ ตอนนี้ก็ ห้าสิบ sub อ่าขึ้นแล้วนะคะ เป็น ห้าสิบเอ็ด sub แล้วเนาะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ก็ไปต่อกันเลยค่ะ part ที่ สี่สิบห้า ตอนที่ ห้าสิบ ช่วงบ่ายของเรานักสู้ อย่าว่ากันเลยนะ การต่อสู้ของฉันกับแกเรียกได้ว่าเหมือนฟ้าลิขิต ระวังตัวเบอร์สอง เปรี้ยง โอ้ย เจ็บ เดี๋ยวเถอะยาโคโซ นี่คือการต่อสู้ของจริงของแบบหนึ่งต่อหนึ่งของลูกผู้ชายด้วยกันเองเฟ้ย อย่าสะเอะได้เปล่า กล้าดียังไงมาดักรอที่ประตูใหญ่ตอนเลิกเรียนกลับบ้านแล้วพูดจาเอาแต่ใจ ไม่รู้คิดอะไรของนายอยู่ ไม่มีสามัญสำนึกเลยเหรอ มีสิ ถึงได้รอให้โรงเรียนเลิกก่อนไงเล่า ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันกำลังถามว่าทำไมเอาแต่หาเรื่องชกต่อยอยู่ได้ต่างหากย่ะ ไปเถอะคิตาโนะคุง ช่างหัวเขา อะ รอก่อนเบอร์สอง ช่วยดวลกับฉันด้วยนะขอร้อง ว้าก โถเอ้ย ตื้อชะมัด คิตาโนะคุงเขา เออ รู้น่ะ ฉันรู้ว่าฉันไม่มีกำลังพอที่จะดวลกับแก แต่ว่าถ้าไม่ใช่แกไม่ได้หรอกเบอร์สอง กำลังของแกจำเป็นมากสำหรับฉัน ตอนนี้มองไม่เห็นใครอีกแล้ว นอกจากแกรู้ไหม หา โหย ไม่อยากรู้ว่านายชอบไหมป่าเดียวกัน จะบ้าแล้วไม่ใช่อย่างนั้นเฟ้ย ฉันอยากให้แกซึ่งมีรูปโฉมดุจดั่งปีศาจ มีความเก่งกาจแบบชั่วช้าสามาน ตรงตามรูปโฉมนั่น ทุกกระเบียดนิ้วอัดฉันให้เละต่างหาก อ๋อ ฝักใฝ่แนวซาดิส เลยมาท้าฉันตั้งหลายหน ใช่แบบนั้นที่ไหนกันเล่า ขอร้องล่ะ ฉันซีเรียสนะโคโซ ช่วยขอร้องด้วยดิ เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ เพื่อนกันอะไรยะ แค่อยู่ห้องเดียวกันเท่านั้นเอง ทำอะไรไม่ได้ก็คือไม่ได้ยะ อืม โอเคนึกออกแล้ว ถ้างั้นโคโซ ฉันเข้าสำนักของเธอละกัน ฮะ ไงกลายเป็นแบบนั้นล่ะ อยากให้ที่สำนักของเธอช่วยดัดสันดานของฉันน่ะ ขอร้อง ก็บอกว่าบ้านฉันไม่รับศิษย์ ถึงได้ขอร้องให้ช่วยไง แค่สอนวิชาให้ชั่วคราวก็พอ ไม่ต้องเป็นลูกศิษย์ก็ได้ เพราะฉันยกโทษให้ตัวเองไม่ได้ อภัยให้ตัวเองไม่ได้จริงๆ ที่ปอดแหกวิ่งหนีไกลแค่ครูแนะแนวแก่ๆคนนึง หมายถึงครูแนะแนวที่เพิ่งเข้ามาใหม่น่ะเหรอ ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาว่าเคยฆ่าหมีกับฆ่าคนมา เลยรู้สึกกลัวตั้งแต่ยังไม่ทันสู้ นายคิดถูกแล้วที่หนี ดังนั้นจึงไม่อาจยกโทษให้ตัวเองที่ปอดแหก และคิดว่าถ้ามาพะบูกับเบอร์สองผู้มีความน่ากลัวเป็นรูปธรรม ฉันอาจจะพิชิตความกลัวนั่นลงได้ แต่ถ้าเบอร์สองไม่โอเค ก็ต้องเป็นเฮโซที่มีทั้งฝีมือ หน้าตาก็เหมือนคนชั่วชาติไม่มีที่ติ ตรงตามสเปค ปากดีนักนะ มาว่าพ่อฉันหน้าตาชั่วชาติได้ยังไง ด้วยเหตุนี้ล่ะ ขอร้องละนะโคยโซ ด้วยเหตุนี้อะไรเล่า พ่อฉันไม่ยอมรับคำขอแบบนั้นหรอก ตรงตรงนั้นถ้าเธอช่วยพูดอาจยอมรับก็ได้ แล้วทำไมฉันต้องช่วยพูดให้นายด้วยล่ะ ขอร้องโคยโซ มันซีเรียสมากนะ ฉันพูดจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นๆแบบฉับฉวยเด็ดขาด ขอร้องละ ขอร้อง ขอร้อง ฟฟังนะ ฉันถึงได้ เขาขอขนาดนั้นแล้ว แค่ลองถามดูเป็นไรไป ฮะ โอ๊ะ มีข้อดีด้วยนี่นา แม่ผมสีน้ำตาล แค่ถามเท่านั้นนะ ถ้าไม่ได้ต้องเลิกตอแยรู้ไหม อ่ะเออ รู้แล้วน่ะ ยังไงก็แค่ถามเฉยๆ อย่าหวังให้มันมากนักละกัน ตกลง พาตัวหมอนั่นมาได้เลย เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนสิคะพ่อ ยอมรับได้ยังไงพ่อ ปกติจะปฏิเสธไม่ใช่หรอ คิดอะไรอยู่น่ะ ว้าก ตัวเองขอแท้ๆ พิลึกคนแฮะ เด็กเกเรนะคะ ย้อมผมซะแดงแป๊ดเลย บอกว่าจะได้เก่งในการชกต่อยด้วย ลูกเองก็ฝึกจากแรงจูงใจที่คล้ายกันนี่นา กึ๋ย แต่แต่สุ่มสี่สุ่มห้า ฝึกให้ลูกของคนอื่นมัน เรื่องที่พูดเนี่ยไม่เห็นจะเข้ากันเลย เพียงแต่มีเงื่อนไขข้อเดียว เงื่อนไข พาผู้ชายที่เหมือนกับปีศาจนั่นมาด้วย ฮะ ทำไมต้องพาคิตาโนะคุงมาล่ะคะ โอ๊ะ ลูกก็คิดว่ามันเป็นผู้ชายที่เหมือนปีศาจอยู่เหมือนกันแฮะ พูดอะไรอย่างนั้นล่ะพ่อ ก็พ่อเป็นคน พ่อแค่พูดว่า ผู้ชายที่เหมือนปีศาจลูกนั้นตีความไปเอง อ๋อๆลูกก็คิดอยู่เหรออย่างนั้นสินะ อืมอืมหมอนั่นเป็นปีศาจอย่างที่คิดไว้เลย กอดยังกะถูกหลอกชอบกล แล้วทำไมต้องพาเขามา เพราะจากที่ได้ยินมา ดูแล้วเหมือนเขาจะลือกันหนาหูว่าหมอนั่นเก่งกาจมาก พ่อก็เลยสนใจ อย่าเห็นว่าเก่งขนาดไหนน่ะ ไม่มีอะไรลึกซึ้งเป็นพิเศษหรอก ยังไงเงื่อนไขก็คือพาปีศาจนั่นมาด้วย ไม่อย่างนั้นเรื่องนี้เป็นอันจบ เข้าใจนะ อะไรกัน ไม่ได้เหรอ โทษทีลองขอดูแล้ว แต่ เฮ้ย โหย ผิดคาดแฮะ เฮโซโอเคเนี่ย ฮะ ว่าไงนะ พูดอะไรเล่าอีกคุโนะ เธอโกหกไม่เก่งนี่ ดูก็รู้ อะไรนะ จริงอ่ะโคยโซ ทำไมต้องโกหกกับสุดหล่อด้วยล่ะ โคยโซ อุ๊ พ่อบอกถ้าคิตาโนะมาด้วยถึงจะโอเคเลย ชื่อของเซจิโร่โผล่มาได้ไง ไม่รู้สิบางทีพ่อก็พูดเรื่องบ้าๆงงๆเหมือนกัน คงกำลังคิดเรื่องทุเรศทุเรศอยู่แหง เบอร์สองขอร้องช่วยรับการฝึกของเฮโซด้วยกันกับฉันเถอะนะ นะ เอ๊ะ แต่แต่วิชาต่อสู้ฉันเนี่ย ฉัน เออ เข้าใจดีป่านนี้แล้วนายไม่เหมาะที่จะมาเรียนกับคนอื่น แต่ว่าตอนนี้ช่วยทำเพื่อฉันเถอะ ขอร้องตามนี้นะ ช่วยฉันด้วยเบอร์สอง เออ ฟังนะโองิสึ เออ เข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นเรามาฝึกด้วยกันดีไหม หาจริงหรือเปล่าเบอร์สอง อืม เดี๋ยวสิคิตาโนะคุง ขอบใจมากเบอร์สองนาย แทนที่นายเหมือนยมทูตจากขุมนรกแต่เป็นคนดีทีเดียว เด็ดเดี๋ยว จะดีเหรอคิตาโนะคุง วิชาต่อสู้บูแหลกนะ ถ้าฉันเข้าร่วมแล้วพ่อเธอรับโองิสึไว้ ก็ไม่เป็นไรหรอก ตั้งใจจริงขนาดนั้นนี่นา รับรองไม่นานฉันก็ถูกไล่ออกเองแหละ เพราะฉันไม่มีเซนส์ <laughs> ฮู้ พา พามาแล้วค่ะ พ่อ เอ้า บอกแล้วไงต้องพาเจ้าปีศาจนั่นมาด้วย หนูถึงได้ โอเฮโซ อ่าฮะ ไม่ได้ไปเรียกแต่พามาเลยทันที แสดงว่าอยู่ใกล้ๆนี่เอง อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สบายดีเหรอเฮโซ นั่นหมายถึงกลับมาด้วยกันกับเรียวโกะสินะ เป็นแค่คางคกริอ่านขึ้นวอ เฮ้ย รบกวนด้วยนะเฮโซ อืม ขอความกรุณาด้วยครับ ชุด เรื่องชุดใช้ที่อยู่แถวๆนั้นสิ เลือกได้ตามใจชอบ ครับ เออ เยอะดีนะ ใส่ได้ไหมวะเนี่ย ฉันก็จะไปเปลี่ยนชุดเผื่อไว้แล้วอีคุโนะล่ะ ฉันขอดูก่อน ถ้าถูกใจก็จะลุยทั้งชุดนี้เลย ฮิฮิฮิ ใส่ชุดแบบนี้แล้วได้อารมณ์นั้นเลยว่ะ ของแกใหญ่พิลึก อืม มีแค่นี้นี่นะ ฮึฮึฮึ เวลานี้มาถึงจนได้ในสำนักนี่แล้วก็แก้แค้นได้อย่างถูกกฎหมาย ตอบแทนตอนพบปะผู้ปกครองด้วยเลย เตรียมตัวเสร็จหรือยัง อืม เออ ขอโทษนะคิตาโนะคุง มีแต่แบบนั้นเท่านั้น ไม่เป็นไร พอใส่ได้ พับแขนเสื้อไว้ก่อนดีกว่า อะ อืม คงแบบนี้มั้ง เคลื่อนไหวได้นะ อืม สบายมาก อย่าทำอะไรเกินกำลังนักรู้ไหม ระวังตัวด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องห่วง โหย บรรยากาศดูดีชอบกลแฮะ ยังกับเพิ่งแต่งงานกันนะ เดี๋ยวเถอะพูดอะไรเล่าอีคุโนะ ไม่เห็นต้องเขินเลย ทำออกอยู่บ่อยๆ เอาละ ถ้างั้นรบกวนด้วยเฮ ว้าก <laughs> สะดุ้งเลย เพิ่งแต่งงานกันเหรอ ทำออก ทำอยู่ออกบ่อยๆเหรอ หยามกันมากไปแล้ว ต่อให้โลกนี้เป็นยุคที่ไร้ซึ่งความดีความชั่ว ยุ่งวุ่นวายสับสนแค่ไหน เราก็ยอมรับคู่วิวาห์เข้าใหม่ปลามารปีศาจไม่ได้เด็ดขาด ยกโทษให้ไม่ได้ อภัยให้ไอ้ปีศาจไม่ได้ สมแล้วใส่ชุดแล้วผิดกันเลย ดูเหี้ยมห้าวหาญดีเป็นบ้า ถ้างั้นเริ่มแล้วนะ เข้าแถวตรงนั้นสิ เออ รบกวนด้วยครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าศิลปะการต่อสู้คือการเข้าถึงแก่นแท้ของการต่อสู้ มีเหตุผลที่ต้องชำระร่างกายและจิตใจให้บริสุทธิ์มากกว่าการฝึกปรือฝีมือ ดังนั้นจึงอยากให้ฝึกฝนจิตใจและร่างกายด้วยกระบวนท่าจะได้ไม่มีมลทิน เข้าใจนะ เออ โอเค เข้ามา เริ่มฝึกแบบจับคู่ เดี๋ยวก่อนสิคะพ่อ ฮะ พูดอะไรอย่างนั้น กระบวนท่าก็ไม่ได้สอนเลย จู่ๆจะทำอะไรน่ะ หือ เปล่าๆ คิดว่าขั้นแรกฝึกแบบจับคู่ก่อนดีกว่าน่ะ ขั้นแรกที่ไหนเล่า คิดอะไรอยู่กันแน่ ยังไงทั้งคู่ก็เป็นมือใหม่สำหรับวิชาการต่อสู้ สอนจากพื้นฐานก่อนสิ อืม ถ้างั้น ขั้นแรกทิ่มหมัด ให้ทิ่มหมัดพร้อมย่างเท้าไปข้าง ข้างเดียวกันออกไป เรียกว่าท่าจุนสึกิ ตามด้วยท่าเกียคูสึกิ คือการทิ่มหมัดด้านตรงข้ามกับเท้าที่ย่างก้าวไปแล้ว การบิดตัวจะช่วยให้หมัดมีพลัง เรียกชื่อสองท่านี้ว่าท่าจุนสึกิสายโคโซ กับท่าเกียคูสึกิสายโคโซ แค่ต่อชื่อแกเข้าไปเฉยๆนี่หว่า เอาล่ะ ถ้างั้นเข้ามาจับคู่แบบอิสระ โถ่เอ้ยพ่อ คิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ย อะไรอีก ก็ตั้งใจจะสอนให้แล้วไง แค่นั้น แค่นั้นมันจะทำอะไรได้ล่ะคะ ถ้ามีใจสู้สักอย่าง แค่นั้นก็ชนะถมทืดแล้วล่ะ ถ้าจะบ้าแฮะ อย่าเอาไปเปรียบกับพ่อสิ ทั้งหุ่นทั้งกำลังก็ผิดกัน แบบลีน่าจัง ถ้าจะสอนก็สอนให้ดีๆหน่อยสิคะ หนูพาคิตาโน่คุงมาตามคำขอแล้วนะ ฮึ นางลูกคนนี้น่ารำคาญจัง เจ็บใจจริงๆ เป้าหมายยืนอยู่คาตา แต่ต้องแตะต้องไม่ได้ บ้าเอ้ย ถ้างั้นลองทำท่าตะกี้ที่สอนดูก่อน ครับ หา เหมือนเด็กชะมัดเลยอะ นอกจากมวยหมัด มวยวัด ฉันยังหัดวิชาต่อสู้มาหลายอย่างนะเฟ้ย ปล่อยการฝึกเบสิกว่ะ ขมิง ว้าวเขาขอให้ผมได้ฝึกเถอะครับ น่ากลัวเป็นบ้า แต่กี้เหมือนเกือบตายจริงๆแล้วว่ะ เฮโซนี่มุ่งมั่นในวิธีการต่อสู้น่าดูเลย นายก็ไม่ควรไปขัดใจรู้ไหม ถึงจะไม่ชอบที่งี่เง่าอย่างกับเด็กก็ต้องทน ฉันเปล่านะ ฮ่าฮ่า รู้สึกพิลึกพิลึกชอบกลคิตาโนะคุงมาฝึกวิชาต่อสู้ที่สำนักเราเนี่ย มาเรียวโกะสู้กันหน่อย นานๆทีพ่อจะเทรนให้บ้าง ฮะ ทำไมหนูต้อง วันนี้เป็นของสองคนนั่น หมู่นี้ลูกไม่ค่อยได้ฝึกเท่าที่ควรนี่นา โชว์การต่อสู้ของสายเราไปที่ก็เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่ง อีกอย่างลูกมีไขมันส่วนเกินเพิ่มขึ้นใช่ไหม ถ้าไม่ใช้กล้ามเนื้อที่ฝึกมา มันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นไขมันนะ อุ๊ โอ้โห พ่อลูกโคยโซเผชิญหน้ากันหรือไง ชักจะมันแล้วสิ ไม่เป็นไรเหรอ อย่าห่วง ยังไงก็พ่อลูกกัน โอเค ระวังตัวด้วย ขั้นแรกเริ่มจากเบาๆก่อน อ่ะ อืม ยาก นี่แน่ ว้าย อะไรกัน ไหนบอกบอกบอก นี่เปิดฉากแบบเต็มที่ทันทีเลยนะพ่อ โอ้โห สุดยอด สมเป็นเฮโซ ถ้าจะลุยก็ลุยโลด อะ เชอะยา ฮือแบบสู้กัน พ่อลูก โคบุ ถ้าไม่ตาย โคบุจิสึไซโคโซ ฝ่ามือทะลวงหัวใจ อะ โอ้ย โอ้โห ตะกี้นี่มันอะไรกันวะเนี่ย แม่เจ้าโว้ย ครั้งเดียว เปี้ยงเดียวกองเลย เป็นฝ่ามือที่แค่แนบมือเข้ากับอก แล้วระเบิดพลัง อันแรงกระแทกเข้าภายใน หยุดการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ เอาล่ะ เด็กน่ารำคาญ ต้องขอให้หลับสักพัก เท่านี้ในที่สุดก็เป็นคู่ให้พวกแกได้แบบไม่ต้องเกรงใจใครแล้ว หา เอ๊ะ สำหรับ part ที่ สี่สิบห้า นะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ